ครับวันนี้ก็ได้ความเมตตากับพระอาจารย์ทองสุข หรือ ท่านได้ความเมตตาในการอธิษฐานจิตปลุกเสก หมอพรนะครับหมอพรนะครับ แล้วก็กรมหลวงชุมพรแล้วก็เบี้ยแก้ นะครับในการอธิษฐานจิตปลุกเสก และเกิดไปเกิดเป็นพุทธานุภาพธรรมานุภาพต่อผู้นำไปใช้นะครับนี่คือต้องผ่านวิธี เกจิคณาจารย์นั่นนะครับ วัดไชโยพระอาจารย์ทองสุขนะครับนี่ มีความสนิทคุ้นเคยกันกับผมอาจารย์พรหม อ่างทอง ก็ไม่ขอความเมตตาในการอธิษฐานจิตปลุกเสกครับให้เกิดเป็นพุทธานุภาพธรรมานุภาพ นะครับ ต่อผู้นำไปใช้ ทำแจกนะครับต้องทำให้ดีครับทำให้ดีเดี๋ยวก็ รูปถ่ายกรมหลวงชุมพรทำแจกต้องทำให้ดีครับ